จากผมปิด เอ่อ ปิดเว้นไปจี้เครื่องรางนะครับ อ่า ผมไปแลกอันนี้มาให้ตุ๊กตากักขัง แวมไพร์ มันยังคิดไม่ออกเลยครับว่า ปิดแล้วจะเอาไปใช้กับตัวอะไร เออ แม่งยังงงอยู่ เออ เดี๋ยวเพื่อนๆ มีความคิดอะไรดีๆว่าให้ผมเอาไปใช้กับตัวไหนเนี่ยครับ ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ เออ ผม จะรีวิวอ่ะ อยากรีวิวนะ แต่ไม่รู้จะรีวิวกับตัวไหนดี อืม ทีนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาสุ่มไอ้นี้ดีกว่า นี่ครับ อ่า หลังจากเราได้มาแล้วใช่ไหม มันก็หมวก หมวก อ่า ไอเทมตรงนี้ครับ หมวกเวสสเกิร์ตซูเปอร์เอส อ่า เนี่ย มา สามารถเอามาแลกกล่องได้ อ่า เป็นกล่อง เครื่องรางป้องกันกับเครื่องรางโจมตี เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปดู เรทว่ามันจะเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวนะ ผมหาตาสุ่มไม่ค่อยเจอ เนี่ย อ่า สุ่มเครื่องรางป้องกัน เครื่องรางจะเป็น เอ่อ เครื่องรางป้องกันอยู่ไหน นี่ เครื่องรางป้องกัน S อืม ที่อยากได้เหรอ อยากได้อะไรดีวะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวกดยา มันมี ผมมีเท่าไหร่เนี่ย ผมมีสี่ใช่ป่ะ เออ เดี๋ยวกดมาอย่างละสองแล้วกัน เออ ก็เรทตามนี้นะครับ ลองดูแล้วกันว่า เพื่อนๆ จะดวง เป็นยังไงบ้าง เออ แต่เต้ก็อยากได้บัตรเชิญหลุมดำนะ เพราะว่าผมยังไม่มี อืม เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าครับ สี่กล่องเนาะ อ่า อย่างละสอง เดี๋ยว อ่า สุ่มจี้เครื่องรางป้องกันท็อป S ก่อน ว่าจะได้ตัวไหน อันนี้มัน มันสุ่มฟรีครับ พอเราปิดจี้มา มันได้หมวกมาอยู่ละ เออ มาครับ หนึ่งอันครับ แดน หมุนไปเลยลูก ฟิง สีสันสวยงาม เป้าเข้าไป ดูครับ มันจะออกที่ เอ่อ เอ่อ รองเท้าสีทอง เอามาทำไมครับ <laughs> เอ่อ โอกาส สามสิบเอ็ด ได้รับเงินเดือน สามเท่า เอามาทำไมครับเนี่ย โอเค อ่า ต่อไปครับ อ่า เครื่องรางโจมตีครับ แลกเปลี่ยนครับ ลุ้นครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ อืม อ่า มาครับ ปั๊บครับ เรียบร้อยครับ ลุ้นครับ เปิดครับ แสงมาครับ ระยิบระยับ ทองแน่นอนครับ การันตี S อ่า เอ่อ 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 อะไรเนี่ย หมัดนำโชคเหรอ ปืนหมัดนำโชคเมื่อเมื่อผ่านหรือเจอฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ไปสามช่องหน้าหลังไม่ใช่มีโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดึงศัตรูมา ดูดเหรอ อืม โอเคโจมตีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเรากลับไปที่ป้องกันกันครับปั๊บ อย่างหนึ่ง ปั๊บอย่างละสองนะครับ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ปั๊บเฮียอะไรเยอะแยะมาครับลุ้นกัน เรทจะเป็นยังไง นี่ครับ <laughs> น้ำตากูจะไหลเฮ้ยรองเท้ารองเท้านี่มันได้เท่าไหร่วะมันเรทเท่าไหร่กันแน่วะ ไอ้รองเท้าสีทองเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะดูก่อน ไหนว่ารองเท้ารองเท้า เมื่อกี้ป้องกันใช่ป่ะ รองเท้าสีทองเรท สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมึง แล้วก็ปืนหมัดนำโชคเรทสามสิบห้า โอเค <laughs> ให้ให้กูได้ต่ำกว่าเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเหอะ <laughs> โอ้ยเรทอะไรวะเนี่ย ดวงกู อ่ะกดไปครับอีกรอบหนึ่งปั๊บ แลกไปครับ สุ่มได้แค่คนละสามอันนะมันน่าจะปล่อยเรทเยอะๆหน่อย พูดถึงนะ ปั๊บ น่าจะได้ตัวเดิมแน่เลยไอ้ปืนหมัดอ่ะ น่าจะได้ปืนหมัดปืนหมัด แน่ไง เป็นแบบ ยู เอฟ โอ อืม ฝ่ายตรงข้ามในระยะ ก่อสร้างองศา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คโดยอัตโนมัติ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน แปด ช่อง และเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในระยะอ๋อ ฮะได้อีกเหรอ เอายังไม่หมดเหรอ เฮ้ยได้อีกเหรอ เอา อันนั้นเดี๋ยวผมไป เอ่อปัจจุบันสี่อ๋อ ถ้าได้สี่มันสุ่มได้สี่ครั้งเลยเหรอ ว้าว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 ก็หกกล่อง <laughs> เพิ่งรู้นะครับไปครับ เออ เพิ่งรู้เพิ่งรู้ ก็สุ่มได้ครบเลยนะเนี่ยหกกล่อง ดูจะได้เหมือนเดิมไหมครับอะไรรองเท้าสีทอง ปั๊บ แฮ่ ราชา double เอ่อเมื่อทอยได้ double สำคัญนะครับโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกภายในแถวทันทีอ่า เมื่อทอยเต๋า double โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดแลนด์มาร์ค เออมันมันเป็นจี้ก็ค่อนข้างดีนะสำหรับเอ่อ ผู้เล่นใหม่นะเออ แต่มันต้องต้องได้ rate ต่ำๆนะเอามาครับอีกอันหนึ่งครับ ดูครับ อื หกกล่องครับ มีอะไรเด็ดๆไหม ปั๊บ ปึ๊กปึ๊กมาครับสีทองแน่นอน ไปชา เอ่อ ปืนหมัดนำโชค โอเค งั้น จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีอะไรให้กูสุ่มบ้างเนี่ย หลุมดำ Dimension เหรอ อืมมีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะกิจนี้ อ๋อเดี๋ยวก็ต้องไปเก็บเล่นห้าครั้ง โอเค อ่าฮะเดี๋ยวรอครับรออีกสักวันสองวันเดี๋ยว ผมจะมาทำอ่า อีเวนต์รวมครับอ่า รวมของกิจกรรม เดี๋ยวหาก่อนโอ้ ว่าวัตถุดิบวัตถุดิบ อ้าว อันดับคาร์ด ล่าสุดเนี่ยครับ รวม อ่านี่ดูรายการ ได้ดาบน้ำแข็งสวิตเพนบอลระเบิดมีทำลายจรวดโล่นี่อันนี้ดีนะ ดีมากเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ ยังยังไม่ค่อยมีจี้อะครับ อืม ดีมากเลยแต่มันไม่บอกเรทนะเออ เดี๋ยวรอวันหนึ่งมันได้สองชิ้นน่ะสองชิ้นกี่วันเนี่ย อ่าเจ็ดวัน อ่าเท่าไหร่เนี่ยอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็เท่าไหร่สิบชิ้นป่ะเออวันละสองห้าวันก็ประมาณสิบชิ้นอ่ะสุ่มได้สิบรอบโอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันครับโอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าครับผม <laughs> ให้ผมคิดออกก่อนเอออย่าลืมนะครับ ใครที่มีไอเดียเจ๋งๆกับจี้กักขังแวมไพร์นี่ครับ ว่าจะใช้ในตัวไหนดีเนี่ย ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเอออย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยตอนนี้ก็ทยอยเริ่มทำคลิปลงมาแล้วนะครับ โอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ